ราศีมีนระวังนะ คนที่เคยทำให้คุณเจ็บจะทำให้คุณเจ็บซ้ำสิ่งที่ต้องเตือนกันของราศีมีนเลยหลักๆ ก็คือ ความสัมพันธ์อ่ะคุณเลยจุดตัดสินใจมาแล้วนะมันมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างมาแล้วก่อนหน้านี้ในอดีตนะกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี อาจจะเป็นจุดที่คุณตัดสินใจว่าคุณพอ เพราะคุณไปรู้ความจริงมาบางอย่าง ในจุดที่มันเป็นความทรงจำแย่ๆอาจจะเกิดการปะทะเกิดการทะเลาะ เพราะอาจจะถูกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนใกล้ตัวทำให้เจ็บช้ำนะไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม การนอกใจ การผิดใจ การไม่ให้ค่า หรือรวมถึงการเขาเรียกว่าเจ็บเพราะการกระทำที่มันแบบผิดซ้ำๆมันต้องมีบาดแผลมาก่อนนะคะราศีมีน แล้วคุณก็ตัดสินใจนะ เพราะคนที่ทำให้คุณเจ็บกลับเป็นคนใกล้ตัว คนในครอบครัว หรือคนที่คุณรู้สึกว่านี่คือครอบครัว นี่คือคนที่คุณไว้วางใจที่สุด มันเป็นจุดที่คุณอาจจะรู้สึกว่าพอแล้ว แต่ทีนี้เมื่อมีการพอใครที่อยู่ในช่วงของการทะเลาะกับแฟน หรือมีปัญหากันแล้วคุณก็ตัดสินใจมาแล้ว หมายความว่ามันจะมีการกลับมาง้อขอคืนดี แต่การกลับมาในขอคืนดีนี้มันจะมีแรงปะทะที่ค่อนข้างสูง หมายความว่าพุ่งชนมาเลย พยายามทำทุกอย่างที่จะให้เกิดการกลับไปดี แต่การกระทำนั้นอ่ะมันเสียอยู่อย่างหนึ่งตรงที่เมจิกเชียนเนี่ยหมายถึงว่าการสร้างภาพหรือการพยายามทำให้คุณพอใจนะเหมือนว่าทุกอย่างจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่มันมีข้อเสียอยู่นิดนึงมันมีแค่แรงผลักดันนะมีแค่แรงผลักดันแต่ขาดความจริงใจ ขาดความสัมพันธ์ในระยะยาวเหมือนไฟแช็กอะนะเราจุดขึ้นมายังไงก็ติด ทีนี้ก็อยู่ที่คุณจะตัดสินใจว่าความสัมพันธ์นี้คุณจะมีมาตรฐานยังไงในการที่จะให้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะตัวคุณถึงแม้จะมีการตัดก็จริง แต่ก็ยังมีการกล้ากลัวๆความสัมพันธ์ของคุณถ้าไม่ได้ทะเลาะกับแฟนมาความสัมพันธ์ช่วงนี้จะมีความรู้สึกว่าฉันก็เริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่มันก็ยังมีบาดแผล มันก็ยังมีความลังเลมันยังมีความไม่มั่นใจ มันเหมือนฝืนพาตัวเองเดินไป แต่ว่าก็ไม่ได้มั่นใจอะไรเลย ดังนั้นอยู่ในช่วงของการเปราะบาง แล้วก็อยู่ในช่วงของการคาบเกี่ยว ถ้าใครทะเลาะกับแฟน คิดดูดีๆจะกลับไป หรือว่าคุณจะอยู่แบบเนี้ยต่อไปฟื้นฟูตัวเองนะเพราะมันคุณตัดสินใจมาแล้วหนึ่งครั้ง ความจริงบางอย่างมันจังๆ มันทำให้คุณปฏิเสธไม่ได้ ภาพรวมสรุปราศีมีนนะ นับแต่วันนี้หรือคนที่คุณได้พบคลิปนี้ คือหนึ่งให้ระวังความรักแบบฉาบฉวย หรือการกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์ใหม่แบบฉาบฉวย หมายความว่าถ้าคุณจะให้ใครสักคนหนึ่งกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง คุณต้องตั้งมาตรฐานเป็นข้อๆ ไม่ใช่แค่ภาพที่เขาสร้างให้มันตรงใจคุณ แก้ไขได้ไหมในปัญหาที่มันเกิดขึ้น ปรับปรุงได้หรือเปล่า แล้วก็อยู่ในจุดที่คุณรับได้จริง ๆ หรือเปล่านะอยากให้ดูเรื่องนี้เป็นหลัก เพราะระวังจะโดนภาพลวงตา ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่าฉันตัดได้แล้วไอ้คนคนนี้ไม่มีทางมาหลอกฉันได้แล้วให้ระวังบุคคลประเภทแบบนี้เหมือนกัน คนใหม่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสำคัญ เข้ามาทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เข้ามาพุ่งแรงมากสงสัยจะสนใจฉันจริง ๆ อย่ามองแค่สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอย่ามองแค่สิ่งที่เขาสร้าง มองไปนานๆมองไปลึกๆค่ะนะมองไปลึกๆ อย่าเพิ่งไปเปิดใจให้ใคร ตอนนี้อยากให้อยู่กับตัวเองก่อน9เหรียญเนี่ยหมายถึงว่าถามว่าคุณอยู่ด้วยตัวเองได้ไหม มันเป็นลักษณะของการที่อยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่จะเลือกใครอยากให้มีมาตรฐานเข้ามานิดนึง อย่ามองแค่สิ่งที่เขาสรรสร้าง ใครเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างนะ คอมเมนต์มาบอกพี่หมอหน่อย แต่ถ้าใครไม่แน่ใจว่าคนนี้ดีหรือเปล่า ลองมาเช็คพลังงานกับพี่หมอได้จิ้มหน้าโปรไฟล์แล้วทักมา ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย